ตั้งนะโมสามจบ กราบด้วยเคารพ องค์หลวงพ่อแก่นจันทร์ณวัดพระแสงสุราษฎร์บ้านฉันศรัทธาตั้งมั่น ในพระศาสดา
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อเป็นมงคลชีวิตร่วมทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อนำปัจจัยสมทบทุนสร้างวิหารพ่อท่านแก่นจันทร์ที่ยังไม่แล้วเสร็จในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดพระแสง ตำบลพระแสง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดเพื่อหลีกเลี่ยงการสุ่มเสี่ยงติดเชื้อโควิด พุทธศาสนิกชนสามารถโอนปัจจัยร่วมทำบุญได้ที่บัญชีวัดพระแสง ธนาคารกสิกรไทย หมายเลข ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง หก สาม สาม เก้า ห้า สาม ร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี หกสี่ ณ วัดพระแสง ได้ที่บัญชีวัดพระแสง ธนาคารกสิกรไทย หมายเลข ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง หก สาม สาม เก้า ห้า สาม
เขาต่อเต่าสูงทำน้ำทะลุสวย
ขออนุโมทนาบุญแด่สาธุชนทุกท่าน ขอให้ท่านประสบโชคดี ปราศจากโรคภัย สุขภาพพลานามัยแข็งแรง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ครอบครัวมีความสุขตลอดไปด้วยเถิด สาธุ
กราบขอพรพ่อท่านแก่นจันทร์ที่ ศักดิ์สิทธิ์ พ่อท่านผู้มีอิทธิฤทธิ์แห่งวัดพระแสงเป็นที่กล่าวขาน เรื่องลือไปทั่วร่มโพธิ์ทองแก่ชาวบ้านประวัติท่านมีมาช้านานแกะสลักจากไม้ จันทร์ ใคร